สวัสดีครับตอนนี้นโมมาอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับใครๆก็รู้นะครับว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของประเทศไทยแต่หลายคนไม่รู้นะครับว่าที่นี่มีสวนทุเรียนด้วยนะครับนั่นก็คือไร่จักรพรรดินะครับซึ่งที่นี่ได้ขนานนามว่าเป็นทุเรียนเหมืองแร่นะครับเพราะว่าทุเรียนที่นี่ปลูกอยู่บนเหมืองแร่โพแทสเซียมเก่านะครับและนี่ก็คือทุเรียน นะครับไร่จักรพรรดินะครับผม เราจะมาชิมกันดูนะครับว่าทุเรียนที่นี่รสชาติเป็นยังไงนะครับเพราะว่าหลายคน ชิมทุเรียนที่อื่นมาแล้วบอกว่าที่นี่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และแตกต่างนะครับนโมจะลองชิมเลยนะครับ มีความหอม มัน รสชาติหวานเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่อื่นเลย นะครับ อยากรู้เลยนะครับว่าที่มาที่ไปนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามนโมเข้าไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นโมมาอยู่กับเจ้าของไร่จักรพรรดิแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะให้คุณลุงนะครับแนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่อเสียงเรียงนามอะไรและก่อนที่จะมาปลูก
อ๋อ
ทำไร่จักรพรรดิเนี่ยทำอะไรมาก่อนครับ
ผมชื่อฟื้นนะครับลุงฟื้น
ครับ
นาคสาธา นะ คือ เดิมเนี่ยผมทำอาชีพเหมืองแร่นะ ทีนี้ ตอนทำเหมืองเนี่ยมันทำหลายจังหวัด ไปทำอยู่ช่วงภาคเหนือ เราก็ไป รู้เรื่องลิ้นจี่เมืองหนาวอ่ะ
อ๋อ ที่ไหนครับพ่อ
ที่ฝาง
อ๋อ
นะ ตอนนั้นราคาก็ดี
ครับ
เราก็เลยสนใจกลับมาทางนี้มาที่ดูเหมืองทางนี้เราก็เลยขนต้นลิ้นจี่มาปลูก
อันนั้นก็คือพันไร่พันจักรพรรดิ
พันใช่ครับลิ้นจี่พันจักรพรรดิครับ
อ๋อก็มาปลูกที่นี่
ก็เลยมาปลูกที่นี่ มาปลูกที่นี่ก็ได้ผลผลิตอยู่ประมาณ 2-3 ปี
แล้ว
หลังจากอากาศไม่ค่อยหนาว ลิ้นจี่ก็ไม่ออกดอกไม่ออกลูก
อ่า
เราก็เลยเปลี่ยนแปลง
ครับ
เริ่มเอาทุเรียนเข้ามาปลูก
ทุเรียนที่เอามาปลูกเนี่ยล็อตแรกเนี่ยเอามาจากไหนครับพ่อ
คือล็อตแรกเนี่ยเพื่อนเอามาให้คือเป็นทุเรียนนนท์
โอ้
จะมี อยู่3สายพันธุ์ก็คือ
มีอะไรบ้างครับพ่อ
หมอนทอง
ครับ
ก้านยาว
ครับ
ชะนี
ครับ
มากที่สุดก็คือหมอนทอง
อ๋อ
รองไปก็ก้านยาว
ครับ
แล้วก็มีชะนีนิดหน่อย
อืม
นะฮะ
ก็เลยก็คือไร่จักรพรรดิเนี่ยก็คือเป็นที่มาของว่าเอาลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิจากอำเภอฝางมาปลูกที่นี่
อ๋อ ใช่ครับ
พอไม่ได้ผลก็เอาทุเรียนจากเมืองนนท์มาปลูกที่นี่
ครับ
ก็เลยกลายเป็นทุเรียนเหมืองแร่
ครับ
เพราะว่าพ่อทำแร่ที่นี่พ่อทำแร่อะไรครับเนี่ยที่นี่
คืออย่างนี้เนี่ย ตอนที่เอามาปลูกเนี่ย ตอนนั้นเรายังทำเหมืองตัวเหมืองเนี้ย จะมีแร่อยู่3ตัว
ครับ
ก็คือดีบุกบุนแฟม
ครับ
แล้วก็โพแทสเซียม
ครับ
ดีบุกราคาไม่ดีก็เลิกบุนแฟมก็หมดไป
อ๋อ อ่า
ก็เหลือแต่โพแทสเซียม
ครับ
เราก็คิดว่า ในเมื่อแร่ตัวอื่นหลายๆตัวเนี่ยมัน drop ไปแล้วเนี่ยก็มีโพแทสเซียมมันเป็นแร่อุตสาหกรรมเราก็ น่าจะทำได้
คือทุเรียนที่นี่นี่คือปลูกอยู่บนสายแร่โพแทสเซียมเลยใช่ไหมพ่อ
ในประธานบัตรนี้มันมีสายแร่โพแทสเซียมที่ใหญ่
อืม
แล้วก็เล็กรองลงไปหรือว่าเป็นสายแบบนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยกระจัดกระจายไปทั่วพื้นที่
อืม ครับ
เราก็เลยพอดีมันเป็นจังหวะปี 40
อ๋อ
เศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
ผมก็เลยเข้ามา พักผ่อนอยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็เลยเอ๊ะเราควรจะหาอะไรทำดีกว่าอยู่เปล่าๆ
ครับ
ก็เลยเพิ่มไปซื้อทุเรียนมาปลูกไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะคิดว่าทุเรียนชุดแรกที่เราทำแล้วเนี่ยแล้วก็ ขายออกไปหรือว่าให้ ลูกค้าได้ทานแล้วเนี่ยทุกคนก็ติดใจ
ครับ
พร้อมทั้งก็ว่าบางทางนนท์เนี่ยก็เคยเอาไปเปรียบเทียบ
อืม
เขาก็บอกเอ้ยมันเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็เอ๊ะคิดไปคิดมาถ้ามันเป็นอย่างนั้นเราก็ควรจะ
อืม
ขยายสวน
นานหรือยังพ่อที่เอาทุเรียนเมืองนนท์มาปลูก
ตั้งแต่ปี32
โอ้โหนี่ก็30 กว่าปีนะพ่อ
30 กว่าปีครับ
มาพูดถึงเรื่องของการดูแลทุเรียนให้มันมีคุณภาพอย่างเงี้ย ของพ่อในที่สวนเนี่ยก็คืออย่างปุ๋ยทางใบ แล้วก็ทางดินเนี่ยพ่อใช้ตัวไหนบ้างครับ
ปุ๋ยทางใบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกซุปเปอร์เคพวกอะไรพวกนี้ฮะ
อืม
ซุปเปอร์เอ็น
ครับ
กับ
แล้วมีตัวอื่นไหมพ่อ
ตัวอื่นก็จะเป็นพวกแคลเซียมโบรอน
อ่าแพนเซโบลอน
นะ แมกนีเซียมอะไรพวกนี้
ฉีดบ่อยไหมพ่อ
ก็ ถ้าทางใบเราจะฉีดทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เลย
ครับหรือ ไม่เกิน2 อาทิตย์
อ๋อเพราะว่าทุเรียนเรามีหลายรุ่น
ใช่ครับ
มันบางทีมีเห็นมีวันนี้ก็เห็นนะมันลูกก็มีดอกก็ยังออก
ใช่
อ่า
อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่อง อากาศ
อ๋อ
มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง
ครับ แล้วทางดินเนี่ยพ่อใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน
ทางดินผมก็จะเอาฮิวเมตเป็นหลัก
อ่า
เพื่อให้ตัวรากเกิดใหม่
อ๋อ
พอรากเกิดใหม่ ใบอ่อนใบอะไรมันก็ แตกดี
ไอตัว humic ไอคือ humic test
กับ
ใช่ไหมแล้วพ่อให้ทางไหน
ทางน้ำอ่ะ
ก็คือให้กับระบบน้ำไปเลย
ใช่เวลาเรารดน้ำเนี่ยเราก็ใส่ถัง1,000 ลิตรเลย
อ๋อถัง 1,000 ลิตร
ผส มน้ำแล้วก็ปล่อย ลงไปในท่อปั๊มท่อน้ำ
คือใส่เต็มที่เลยให้รากมันเดินเต็มที่เลย
ก็ไม่ใช่ใส่เต็มที่ใส่พอดีอ่ะแต่ว่า
อ๋อ
เป็นรอบเราตั้งรอบให้เร็วขึ้นจริงๆเมื่อก่อนผม ทำตาม step ของแผ่นชาร์ต ที่โซตัสให้ผมมานะ
อ๋อ ครับ
ผมจะจัดเลย ช่วงนี้ใช้ตัวอะไร
อ่า
บ้าง
ครับ
ผมจะทำอย่างนี้เลยนะ
ตาม step เลย
ครับ
ตั้งแต่พ่อรู้จักโซตัสมาเนี่ย
ครับ
พ่อประทับใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนของทางบริษัทโซตัส
มีอยู่ตัวหนึ่งที่ลืมเขาไม่ได้เลยต้องมีไว้ประจำก็คือเอโตเคต
ยังไงพ่อ
ก็ คือ ทุเรียนเนี่ย โรคที่ ร้ายที่สุดแล้วก็มีปัญหาที่สุดก็คือ ท็อป
อ๋อไฟทอปธอร่า
ครับ
ก็คือลุงก็เลยว่าไอ้ตัวนี้นี่
ทิ้งไม่ได้
ทิ้งไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่า
ไม่ได้เลยต้องอยู่ด้วยกัน
เพราะว่าพ่อก็ลองมาเห็นพ่อบอกว่าลองมาหลายวิธีแล้ววิธีนี้ดีที่สุด
ครับ
พอมาถึงการดูแลทุเรียนแล้วปุ๊บถ้าเกิดอยากจะมากินทุเรียนที่ไร่จักรพรรดิเนี่ยต้องมาช่วงเดือนไหนของปีฮะ
ถ้าเป็นทุเรียนปีเนี่ยก็จะเป็นช่วง มิถุนากรกฎาสิงหา
อ่า
นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นนอกฤดูที่เขาออกมาเองแบบเป็นรุ่นเล็กๆเนี่ย
ครับ
ก็จะมีช่วงพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาอะไรเนี่ย
ฮะ
จะมี
โอ้โหแสดงว่า มีเกือบจะทั้งปีเลยใช่ไหมฮะ
คือมีเกือบทั้งปีแต่ว่า
มีมากมีน้อย
รุ่นนอกฤดูเนี่ยมันจะมีไม่มากเหมือนทุเรียนปี
อ่า อ่า
นะฮะ
ครับ
คือเราก็จะดูว่ารุ่นนี้มีกี่ลูก
อืม
ก็จะเปิดเฟซไปลูกค้าก็จะ จองเข้ามา
อ่า
เราก็จะ ถึงเวลาตัดแก่เนี่ยเราก็จะ โทรบอกลูกค้าว่าทุเรียนที่คุณจอง มารับได้แล้วนะในวันนี้วันนี้
อย่างลูกค้าจองเนี่ยคือจองผ่านทางไหนฮะ
ทาง Facebook
ทาง Facebook ของไร่จักรพรรดิ
ครับ ครับ
เราไป search หาดูได้
ครับ
โอ้โห และนี่ก็คือกลายเป็นตำนานของทุเรียนเหมืองแร่
คือครับ
เพราะว่าเป็นทุเรียนที่ปลูกอยู่บน เหมืองแร่โพแทสเซียมด้วย
คือผลดีของมันก็คือว่า เหมืองมันก็มีแร่หลายตัวนะแต่บังเอิญตรงนี้มันมีแร่โพแทสเซียม
อืม
ดังนั้น ไอ้โพแทสเซียมมันเป็นตัวสุดท้ายที่ทำให้ผลไม้ มีรสชาติอร่อยหวาน
ใช่
หอมอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่พอเห็นลูกค้าบอกว่าพอมากินทุเรียนที่นี่แล้วไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
และนี่ก็คือไร่จักรพรรดินะครับสำหรับท่านใดที่มา ที่สวนผึ้งแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีของดีนั่นก็คือสวนทุเรียนเหมืองแร่ซึ่งเป็นสวนทุเรียนที่ปลูกอยู่บนเหมืองแร่เก่าซึ่งเป็นเหมืองแร่โพแทสเซียมนะครับ แล้วก็ลุงก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทโซตัสมาก็นานเหมือนกันแล้วก็ประทับใจนะครับก็ได้ผลผลิตที่ดีสำหรับท้ายนี้นะครับก็ขอฝากให้ทุกคนนะครับแชร์ออกไปเยอะๆนะครับว่าถ้าเกิดใครมาที่สวนผึ้งแล้วที่นี่ก็มีของดีนั่นคือทุเรียนเหมืองแร่นะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามรายการนโมลุยสวนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางรายการนโมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ